วัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมา รีวิวนะครับ จักรยานไฮบริดนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำไว้นานแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้มี โอกาสที่จะ ทำคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ก็จะมาขอรีวิวนะครับ ให้ เพื่อนๆที่ อยากจะลองทำจักรยานไฟฟ้านะครับ เพื่อช่วยในการ นะครับลดแรงนะครับ เวลาเรา ปั่นนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมใช้มอเตอร์นะครับ ดี ซี ธรรมดานะครับ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ นะครับ พร้อมกับ ชุดสเตอร์ นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่สองแล้วนะครับ เวอร์ชันแรกก็คือใช้มอเตอร์นะครับ ขับกับ ใช้มอเตอร์นะครับ ขับตรงกับตัวสเตอร์นะครับ โดยสเตอร์เนี่ยผมก็จะแปลงจากสเตอร์หน้านะครับ เอามาเชื่อมต่อเข้ากับสเตอร์หลังนะครับ เพื่อให้มัน ได้แรงบิดที่เยอะขึ้นนะครับ แต่ก็ปรากฏว่านะครับ ก็ยังไม่พอนะครับ แรงบิด ก็ยังไม่พอนะครับ ที่จะช่วยให้เรา นะครับ ลดการปั่นลงได้นะครับ เนื่องจากว่าวงล้อเนี่ยเป็นวงล้อขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็น นะครับ เป็นล้อยี่สิบหกนิ้วนะครับ นะครับ ขนาดไซส์ยี่สิบหกนิ้วนะครับ ดังนั้นผมก็เลยต้องนะครับ มีการทดเพิ่มนะครับ โดยใช้นะครับ โซ่ราวลิ้นนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ กับตัวเฟืองราวลิ้นนะครับ แล้วก็ ตัว สเตอร์เล็กนะครับ ก็ตัวนี้จะแถมมากับมอเตอร์อยู่แล้วนะครับ เราก็เอามาต่ออีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้แรงแรงเพื่อให้ได้แรงบิดที่เพิ่มขึ้นนะครับผม นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดเดิมนะครับ ซึ่งเป็น เกียร์นะครับ ก็ยังสามารถปั่นได้นะครับ พร้อมกับนะครับ ตัวนี้ครับที่ผมเพิ่มเข้าไป ก็คือตัว Stepping Motor นะครับ ทำเป็นไดชาร์จนะครับ เพื่อชาร์จไฟนะครับเข้ามาเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะครับ นะฮะ แล้วก็ยังมีตัวที่เป็นเป็น ตัว generator ที่มันมากับ จักรยานอยู่แล้วนะครับ พร้อมกดไฟนะครับ นะฮะ ทีนี้เราลองมาดู ตัว พลังงานนะครับ ก็คือ ตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมใช้แบตเตอรี่ นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็จะมี นะครับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ เจ็ด แอมป์นะครับ เป็นแบต กึ่งแห้งนะครับ พร้อมกับนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ลิเธียมนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีกล่องควบคุมนะครับกล่องควบคุมตัวนี้ก็สั่งมาจาก เป็นกล่องควบคุมที่เป็นวงจรของ อ่า stepping motor ธรรมดานะครับ อ่า control motor ดี ซี นะครับวงจรก็แค่ไม่ถึงสองร้อยบาทนะครับ เอามาใส่กล่องนะครับแล้วก็ ทำสวิตช์เปิดปิดนะครับง่ายๆนะครับก็ใช้สวิตช์ไฟ ไฟบ้านไปก่อนนะครับ แล้วมาดู ส่วนของ คันเร่งนะครับทำยังไงนะครับ ผมก็ นะครับเอาวอลลุ่มมันมานะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับนะฮะ นะครับ ก็สามารถเร่งได้ด้วยเอานิ้วเกี่ยวนะครับ เวลาขับนะครับ นะครับแล้วก็ นะครับจับแล้วก็ สามารถเร่งได้นะครับด้วยนิ้วโป้งนะครับ ทดสอบไปก่อนนะครับตัวนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวจะมา ลอง เทส ให้ดูนะครับว่า ขอเอียงนิดนึงนะครับคนเดียวก็จะยากนิดนึง นะครับถ้าเรา หมุนนะครับก็สามารถควบคุมความเร็วได้นะครับ นะฮะควบคุมความเร็วนะครับ นะครับ ถ้าล้อดีก็ นะครับ กำลังก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับผม จะยังไม่เรียกว่าจักรยานไฟฟ้านะครับผมขอเรียกว่า จักรยานไฮบริดนะครับ เพราะในตัวของมอเตอร์เองเนี่ย ไม่สามารถที่จะ ขับเคลื่อนนะครับ หรือว่าทำความเร็วได้ตามที่เราต้องการนะครับแต่ตัวนี้นะครับผมเอามาช่วยในกรณีที่นะครับผมปั่นขึ้นเนินนะครับ ชันๆนะครับยาวๆนะครับกำลังหลังขาเราก็จะหมดนะครับตัวนี้เราก็จะ มอเตอร์ก็จะช่วยนะครับ ชูดนะครับนะครับหรือว่าลดกำลังเรานะครับเวลาปั่นขึ้นเนินได้นะครับ เนื่องจากพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่ นะครับลาดชันนะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับก็คือระยองเนี่ยเรียกว่า มาบนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ คลิปต่อไปก็อาจจะมี รีวิวในการ ขี่ให้ทุกท่านดูนะครับผม